เกือบ สี่ ปี ที่บิวและแฟนคลับอยู่กับความเกลียดชัง เพราะคำพูดของคนบางพวก สรรเสริญนักข่าวมือถือ หลาย ๆ เรื่องเป็นเรื่องเท็จปั่นกันสนุกปาก แต่แต่แต่ก็มีคนบางพวก เรียกว่าคนสมองน้อยละกัน ก็ยังไปเชื่อในคำพูดโกหกพวกนั้น บิวและแฟนคลับโดนแช่งโดนด่ากันไปเท่าไหร่ แต่แต่แต่วันนี้บิวได้พิสูจน์แล้วว่าคำพูดเหล่านั้นคือคำโกหกแม้จะแลกอะไรไม่ได้เลยกับสิ่งที่เสียไป ความน่ากลัวของคนในโซเชียลคือสามารถโพสต์เรื่องไม่จริงได้หน้าตาเฉย แล้วแสดงตัวว่าเราเป็นผู้ตระหนักรู้ ส่วนชาวเน็ตบางประเภทที่ไร้สติ และคิดว่าตนคือผู้รู้ตื่นกว่าใคร ก็พากันไหลตามกันเป็นขี้หลังแป้นพิมพ์อะด่าคนอื่นนะมันง่ายนิดเดียว แต่แต่แต่ก็ควรจะต้องใช้ความจริง ให้อยู่บนพื้นฐานของการวิจารณ์ด้วย พวกเราอะจะไปหวังให้ผู้กระทำผิดมีสำนึก ให้สังคมเข้าใจมากขึ้นมันก็ไม่ได้หรอก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือบิวทำให้เรารู้ว่าเขาพยายามต่อสู้มาโดยตลอด การต่อสู้กับคนที่พยายามกลั่นแกล้งใส่ร้าย พยายามใช้กฎหมู่เหนือกฎหมาย มันเหนื่อยจริง ๆ นะ แต่สุดท้ายอ่ะบิวก็ทำให้เรารู้ว่ากระบวนการทางกฎหมายอ่ะมันยุติธรรมเสมอจริงๆสรรเสริญนักข่าวมือถือ